ยี่สิบเอ็ด วิธีที่ยอดเยี่ยมเพื่อหยุดผัดวันประกันพรุ่งแล้วก็ทำงานให้ได้มากที่สุดในเวลาที่น้อยนิด โดยสรุปจากหนังสือที่ชื่อว่ากินกบตัวนั้นซะ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ในหนังสือเล่มนี้ก็คือ เรื่องแรกเป็นเรื่องของเทคนิคการบริหารเวลาที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ที่จะช่วยทำให้ชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงานของคุณประสบความสำเร็จ เรื่องที่สองก็คือวิธีการจัดลำดับงานที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้นและก็ได้ผลมากขึ้น และเรื่องที่สามก็คือวิธีการนำเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้ให้เป็นนิสัยติดตัวไปตลอดชีวิต หนังสือเล่มนี้บอกว่าเราทุกคนเนี่ยต่างก็มีกบ ซึ่งกบเนี่ยหมายถึงงานชิ้นสำคัญที่เราต้องจัดการทำให้เสร็จก่อน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลประการใดก็ตาม กุญแจสู่ความสำเร็จก็คือคุณต้องรีบกินกบตัวนั้นให้เร็วที่สุด และก็ทำด้วยใจที่จดจ่อจนงานนั้นเสร็จเรียบร้อย ไบรอัน เทรซี่ ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการบริหารเวลาได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะไม่พบกับแนวทางในการพัฒนาตัวเองในเชิงวิชาการ ในแบบตารางโภชนาการในหนังสือเล่มนี้ ข้อความส่วนหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้ก็คือการลงมือทำที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ด้วยกฎที่เรียบง่ายที่เขาได้สร้างเครื่องมือและเทคนิคไว้ เพื่อที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้า ความจริงเกี่ยวกับกบ ถ้าเกิดว่าคุณกินกบหนึ่งตัว กินแบบเป็นๆทุกเช้า คุณรู้แล้วว่านั่นแหละ จะเป็นสิ่งเลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนั้น เป็นไปได้ว่าคุณก็มีกบหลายตัวซ่อนอยู่ แล้วก็มีอยู่ในลิสต์ที่ต้องทำอีกมากมาย กบก็คืองานชิ้นสำคัญที่คุณรู้ว่ามันต้องทำเป็นอย่างแรก แต่คุณก็เลื่อนเอาไว้ทำทีหลัง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะเรียนรู้วิธีขบเคี้ยวของว่างในปัญหาที่ยากนั้น คุณจะต้องขบเคี้ยวมันเพราะว่ามันมีโปรตีนที่สูงมาก คุณไม่จำเป็นที่จะต้องกินกบตัวเป็นๆเพื่อให้สำเร็จในธุรกิจ แต่คุณจำเป็นที่จะต้องรับมือกับโครงการที่สำคัญ แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ และก็มีประสิทธิภาพ ความจริงง่ายๆก็คือความสามารถในการตั้งใจจดจ่ออยู่กับงานชิ้นสำคัญที่สุด และก็ทำจนงานนั้นเสร็จเรียบร้อยก่อน ซึ่งมันก็เป็นปัจจัยในความสำเร็จของคุณ และมันก็ชัดเจน แต่ปัญหาของความยุ่งยากมันจะเกิดขึ้นมา เมื่อจุดประสงค์และเป้าหมายของคุณขาดความชัดเจนและคลุมเครือ การขาดความชัดเจนสามารถเป็นนักฆ่าคุณได้ เพราะมันทำให้คุณภาพของการลงมือทำงานแย่ลง และการลงมือทำนั้นมันก็เป็นความลับสู่ความสำเร็จ เราทุกคนต่างก็รู้สึก ในความ ล้นหลาม ในเวลาที่ต้องทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน และไม่มีเวลามากพอที่จะทำให้งานทุกอย่างเสร็จได้ ก็ให้คุณเลือกทำงานที่ท้าทายที่สุดก่อน เลือกกินกบตัวใหญ่และก็น่าเกลียดในตะกร้าของคุณ แล้วก็จัดการทำมันก่อนซะ คนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่กระโจนเข้าไป ไปใส่งานชิ้นสำคัญที่สุดก่อน แล้วก็ลงมือทำโดยไม่ลังเลที่จะต้องเผชิญกับงานใหญ่แต่ละจุดในแต่ละวัน คุณจะได้พัฒนาความชัดเจนนี้ มันเป็นไปไม่ได้ หากไม่มีนิสัยในการทำงานที่ดี โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยความสำเร็จในชีวิตคุณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับนิสัยที่คุณบ่มเพาะ นิสัยที่ดีจะเป็นเพื่อนแท้ของคุณ และนิสัยที่แย่จะเป็นศัตรูที่เลวร้ายที่สุด อุปนิสัยที่ทำให้เกิดความสำเร็จ ก็คือมีคุณสมบัติ สาม อย่างในการสร้างนิสัยให้ประสบความสำเร็จได้แก่ ได้แก่ การตัดสินใจ ข้อแรกคือการตัดสินใจ คุณสมบัติที่สองก็คือการมีวินัย และคุณสมบัติที่สามก็คือความมุ่งมั่น ตัวอย่างเช่น นิสัยของการคิดลงบนกระดาษ คุณจะทึ่ง เมื่อรู้ว่ามีผู้ใหญ่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ใส่ใจในการเขียนเป้าหมายของเขาลงบนกระดาษ นี่คือวิธีที่ทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ อย่างแรกก็คือตัดสินใจให้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไร เขียนมันออกมา แล้วก็กำหนดเส้นตายที่คุณได้วางแผนว่าจะต้องทำมันให้เสร็จ แล้วก็เขียนรายการเป็นข้อๆที่จะต้องทำให้สำเร็จ แล้วก็เปลี่ยนรายการให้อยู่ในรูปของแผนงาน จากนั้นก็ลงมือทำ ลงมือทำโดยไม่วอกแวก สุดท้ายก็ต้องสัญญากับตัวเองว่าจะทำแต่ละเป้าหมายให้สำเร็จในทุกๆวัน สิ่งที่สำคัญหลังจากนั้นก็คือคุณจะต้องก้าวต่อไป และก็ทำมันอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย การลงมือทำย่อมดีกว่าการผัดวันประกันพรุ่ง แต่การลงมือทำโดยที่ไม่วางแผนก่อน ก็จะนำไปสู่ความล้มเหลวและก็ความผิดหวังได้ ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะวางแผนงานก่อนในทุกๆวัน ลงมือทำตามลิสต์ที่เขียนไว้เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นก่อนเข้านอน ก็ให้คุณร่างรายการล่วงหน้าของสิ่งที่ต้องทำ เพื่อที่จะให้จิตใต้สำนึกจดจำไปตลอดทั้งคืนก่อนที่จะนอนหลับ คิดรายการที่แตกต่างและจุดประสงค์ต้องต่างด้วย มีรายการหลัก สร้างรายการปลายเดือนเพื่อที่จะทำในเดือนถัดไป รายการปลายสัปดาห์เพื่อแผนทั้งสัปดาห์ล่วงหน้า และสุดท้ายคือการวางแผนประจำวัน จำไว้นะคะว่ากฎ สิบ เก้าสิบ ระบุเอาไว้ว่า ลงทุนเวลาในการวางแผน สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเริ่มต้นโครงการ เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณใช้เวลาอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานอย่างอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริหารเวลาตามหลักของ พาเรโต ก็คือในปีหนึ่งเก้า เอ่อ ในปี หนึ่งแปดเก้าห้า เนี่ย มีนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาเลียน เขาได้สังเกตว่าคนรวย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำเงินได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำเงินได้น้อยมาก และในไม่นานเขาก็ค้นพบว่า สัดส่วนนี้ล้วนสอดคล้องกับทุกๆกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกิจกรรมที่คุณทำจะสร้างผลลัพธ์ได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ยอดขายสามารถโตได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความจริงที่แพร่หลายนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อกฎพาเรโต ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ถ้าคุณมีรายการที่ต้องทำ สิบ อย่าง จะมี สอง อย่างในนั้นสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายการทั้งหมด ตอนนี้ พอคุณมองดูที่ลิสต์คุณก็จะรู้สึกมีแรงกระตุ้น ให้คุณสะสางรายการเล็กๆ สองถึงสาม อย่างแรกก่อน เพื่อที่คุณจะสามารถกลับมาดูรายการที่ทำเสร็จไปแล้ว คุณก็จะรู้สึกถึงความสำเร็จที่เพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตามรายการเหล่านั้นอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในกิจกรรมทางเศรษฐกิจของคุณ และนั่นแหละที่มันเป็นปัญหา แล้วจะทำยังไงดีล่ะ จำไว้นะคะว่าส่วนที่ยากที่สุดในงานแต่ละอย่างก็คือการเริ่มต้น การบริหารเวลา แค่ช่วยควบคุมผลลัพธ์ในการลำดับงานของเรื่องที่มีต่อผลที่มีผลต่อชีวิตของคุณเท่านั้นในเรื่องของการบริหารเวลานะ คนที่มีประสิทธิภาพจะฝึกตัวเองให้มีวินัย จะฝึกตัวเองให้มีวินัยที่จะเริ่มทำงานที่สำคัญที่สุดก่อนเป็นอันดับแรกเสมอ พวกเขาฝึกบังคับตัวเองให้เป็น เอ่อ ให้สามารถกินกบที่ยอดเยี่ยมได้เลย ถ้ามองในระยะยาว คนที่สำเร็จเขาจะมองการไกล ก่อนที่คุณจะเริ่มทำโครงการ คุณต้องถามกับตัวเองว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าไม่ทำงานชิ้นนี้ จงอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เพื่อที่จะได้อิ่มเอมกับผลลัพธ์ของความสำเร็จที่ดีขึ้นในระยะยาว หรือว่าลองคิดดูอีกที ถ้างานนั้นจะเป็นสาเหตุที่เพิ่มความยุ่งยากในเวลาต่อมา ถ้าพูดถึงนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่ชื่อว่า ดิสนีย์ เขากล่าวไว้ว่า ผู้แพ้ทำในสิ่งที่ผ่อนคลายความเครียดให้ตัวเอง ผู้แพ้จะทำในสิ่งที่ผ่อนคลายความเครียดให้ตัวเอง ในขณะที่ผู้ชนะจะทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองไปสู่เป้าหมาย จงจำเอาไว้นะคะว่ารากศัพท์ของคำว่าแรงจูงใจ คือการกระตุ้นการลงมือทำ ถ้าอยากที่จะสำเร็จก็ให้คุณกระตุ้นตัวเองด้วยการลงมือทำในสิ่งที่คุณเลือก เรียงลำดับแบบว่า A B C D ความสำเร็จง่ายเหมือนเรียงลำดับ A B C D หรือเปล่า มันไม่ไม่ใช่แบบนั้นหรอก คุณจะต้องเพิ่ม D และก็ E ลงไปด้วย ใช้เทคนิคการจัดลำดับ A B C D เป็นเครื่องมืออันทรงพลังเพื่อที่จะช่วยให้คุณสร้างลำดับความสำคัญในงานในแต่ละวันได้ วิธีการก็คือการทำลิสต์ออกมาเป็นข้อๆ ใส่ตัวอักษร A B C D หรือว่า E เอาไว้ข้างหน้าแต่ละรายการ แล้วก็ทำรายการแต่ละข้อตามลำดับตัวอักษรให้เสร็จเรียบร้อย ตัวอักษร A คืองานที่คุณต้องทำด่วนที่สุด หรือถ้าทำไม่เสร็จแล้วมันจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ซีเรียสตามมาได้ ส่วนตัวอักษร B คือสิ่งที่ควรทำรองลงมา แต่อาจจะไม่สำคัญมากเท่ากับข้อ A ส่วนตัวอักษร C ก็คืองานที่ทำก็น่าจะดีถ้าทำได้น่าจะดี แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยแม้แต่น้อย ส่วนตัวอักษร E คืองานที่คุณสามารถกระจายให้คนอื่นช่วยทำได้ เพื่อที่จะให้คุณสามารถมีเวลาว่างไปทำอย่างอื่น ไปทำงานอื่น งานนั้นก็คือคุณสามารถ เอ่อ เป็นงานที่คุณสามารถทำได้คนเดียว ส่วนตัวอักษร E ก็คืองานที่คุณควรที่จะกำจัดออกไป เพราะว่ามันอาจจะไม่เคยมีความสำคัญ และก็ไม่ต้องทำมันก็ได้ คุณอาจจะมีงานสำคัญมากกว่าหนึ่งอย่างในกลุ่ม A ก็ให้เขียนย่อยลงมาตามลำดับเป็นข้อๆ อย่างเช่น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ฝึกวิธีการเรียงลำดับ A B C D ในทุกๆวัน แล้วคุณก็จะประหลาดใจกับผลกระทบทางบวกที่ได้ในชีวิตการทำงานของคุณ กุญแจสำคัญในหน้าที่หลักของการเพิ่มประสิทธิภาพในตัวเองก็ต้องถามว่า ต้องถามว่าทำไมบริษัทถึงต้องจ้างคุณ คนส่วนมากเนี่ยไม่แน่ใจว่าทำไมบริษัทจ้างเขา ก็เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือ คุณถูกจ้างเพื่อให้สร้างผลลัพธ์ คุณถูกจ้างเพื่อให้สร้างผลลัพธ์ ในงานส่วนมากเนี่ย ในงานส่วนมากก็จะมีผลลัพธ์บางอย่างที่เจาะจงว่าจะต้องทำให้สำเร็จ เพื่อพัฒนาความสามารถในการทำงานคุณก็จะต้องระบุว่าอะไรคือหน้าที่หลักสำคัญในงานนั้น ก็คือ นี่คือตัวอย่างหน้าที่หลักของงานขายยกตัวอย่าง หน้าที่หลักของงานขายก็คือการหาลูกค้า การนำเสนอการปิดการขายการบริการงานขายเพื่อรักษาฐานลูกค้า หรืออาจจะเป็นการบริหารจัดการงานเอกสารก็ว่ากันไป ก็จงระบุหน้าที่หลักของคุณและก็ให้แน่ใจว่าคุณสามารถจัดสรรทรัพยากรในการใช้งานนั้นได้อย่างเหมาะสม จากนั้นก็ให้คะแนนตัวเองในแต่ละหน้าที่หลัก หน้าที่หลักที่เป็นจุดอ่อนของคุณ เป็นตัวกำหนดเพดานของทักษะอื่นๆ อย่างเช่น ผู้จัดการที่ไม่สามารถกระจายงานให้คนอื่นทำแทนได้ ก็จะพบว่าทักษะเนี้ยฉุดรั้งความสามารถในการทำงานของเขาให้ลดลง และการที่จะพัฒนาไปสู่ทักษะในด้านอื่นๆ ก็ลดลงเช่นกัน จุดอ่อนในหน้าที่หลักของคุณคือสิ่งที่เหนี่ยวรั้งคุณออกจากทักษะอื่นๆ และก็ฉุดรั้งคุณค่าของคุณเอาไว้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามถ้าคุณพัฒนาจุดอ่อนนี้ได้ คุณก็จะสามารถพัฒนาความสามารถด้านอื่นไปได้ด้วย ทุกๆคนมีจุดอ่อน จงระบุจุดอ่อนของคุณ และก็ทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น จงถามตัวเองว่าอะไรคือทักษะที่ฉันสามารถพัฒนาเพื่อที่จะส่งผลกระทบในแง่บวกต่องานของฉันให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเก่งคอมพิวเตอร์ การเรียนภาษาที่สาม การฝึกทักษะทุกทักษะเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้ได้ คุณจะต้องตั้งเป้าง่ายๆ ในสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงและก็อยากก้าวหน้า กฎแห่งการถูกบังคับอย่างมีประสิทธิภาพมันเป็นไปได้ว่า ถ้าคุณไม่ชอบแนวคิดของการบังคับให้ทำบางสิ่ง กฎแห่งการถูกบังคับก็จะมีความเกี่ยวข้องในงาน เพื่อที่คุณจะสามารถอนุญาตให้คุณมีเวลาทำในสิ่งนั้น ถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาในการทำงานสองวัน คุณก็จะทำสองวัน หรืออาจจะทำมากกว่านั้นก็ได้ แต่ความเป็นจริงอีกด้านหนึ่งก็คือ ถ้าคุณต้องทำงานสองอย่างให้เสร็จภายในเวลาหนึ่งวัน คุณก็จะหาทางทำงานนั้นให้เสร็จจนได้ กฎของการถูกบังคับมันเป็นอะไรที่ง่ายที่คุณจะทำให้คุณเข้าใจว่า คุณจะไม่เคยมีเวลาเพียงพอที่จะทำทุกสิ่งที่อยากทำ เพื่อที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่น่าเศร้านี้ก็ให้คุณถามคำถามต่อไปนี้เป็นระยะระยะ คำถามแรกก็คืออะไรคืองานที่มีค่าที่สุดสำหรับฉัน คำถามต่อมาก็คือ อะไรคืองานที่ฉันสามารถทำได้คนเดียว และก็ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คำถามที่สาม คำถามสุดท้ายก็คือ อะไรคือการใช้เวลาที่ดีที่สุดในตอนนี้ ถ้าคุณตอบคำถามสามข้อนี้ได้ มันก็จะช่วยให้คุณสามารถจัดการเวลาได้ เหมือนที่บอกเอาไว้ว่า สิ่งที่สำคัญมากที่สุด ต้องไม่อยู่ภายใต้สิ่งที่สำคัญน้อยที่สุด ต่อมาก็คือคุณจะต้องระบุข้อจำกัดของตัวคุณเอง คุณมีเป้าหมายและก็ยังทำมันไม่สำเร็จ อะไรคือสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้ ตอบคำถามเพื่อที่จะพบจุดบอดที่เป็นข้อจำกัดในตัวคุณ เพื่อที่คุณจะสามารถสำเร็จในวันข้างหน้าได้ คุณจะต้องตอบอย่างตรงไปตรงมา ข้อจำกัดมักจะมีผลต่อความสำเร็จของงาน จงระบุปัจจัยที่มันเป็นมันมีส่วนในการจำกัดทุกๆอย่าง จำกัดการพัฒนาจำกัดความก้าวหน้าของคุณจงระบุปัจจัยเหล่านี้ออกมา และอะไรที่ทำให้งานอื่นๆทำได้อย่างราบรื่นมากกว่านี้ ถ้าคุณสามารถแก้ปัญหาสิ่งที่เป็นตัวขัดขวางคุณได้ คุณก็สามารถทำด้วยขั้นตอนแบบนี้ได้กับงานอื่นๆอย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ที่นำมาประยุกต์ใช้ ก็คือปัญหาที่เจอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะเกิดจากอุปสรรค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะโฟกัสกับมัน ก็จงถามตัวเองว่ามีอะไรในตัวที่คอยฉุดรั้งฉันเอาไว้ คุณอย่าโทษคนอื่น อย่าโทษสิ่งอื่น คุณจะต้องรับผิดชอบตัวคุณเองให้มากที่สุด และก็ระบุในจุดที่คุณจำเป็นที่ต้องปรับปรุง ต่อมาเรื่องของการเชียร์ตัวเอง การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก การจะเจอกับสิ่งที่ท้าทายมันก็ทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเชียร์ลีดเดอร์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกนั่นก็คือตัวของคุณเอง ก็วิธีการเชียร์ตัวเองก็คือเป็นคนฝึกเป็นคนที่คิดบวกเข้าไว้ เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงเนี่ย คุณจะไม่รู้สึกซึมเศร้า ไม่รู้สึกสงสาร หรือว่าไม่รู้สึกแย่กับตัวเอง คุณจะโต้ตอบกับคนอื่นด้วยท่าทาง คำพูดวาจา และก็แสดงออกไปในทางบวก มีความหนักแน่น และก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้านกับเรื่องเล็กๆน้อยๆมากมาย ที่มันจะคอยเข้ามากวนประสาท กวนหัวใจในชีวิตประจำวันแต่ละวันของคุณ การเชียร์ตัวเองต่อมาก็คือต้องพูดกับตัวเองในแง่บวกอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่น ฉันชอบตัวฉันจังเลยอ่ะ ฉันเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ฉันเป็นคนที่มุ่งมั่น พูดซ้ำไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าฝึกพูดซ้ำๆไปซ้ำมา สร้างคำยืนยันในเชิงบวกจนเชื่อว่ามันจะสามารถกลายเป็นจริงได้ ฉันเป็นคนรวย ฉันจะต้องรวย ฉันสามารถรวยได้ง่ายๆ พูดไปเลย ต่อมาก็คือเห็นทางออกในทุกปัญหา คนคิดบวกเนี่ยจะมองหาแง่ดีในทุกๆสถานการณ์ เขาจะมองหาบทเรียนที่ได้รับจากสิ่งนั้น และก็เชื่อว่าความยากลำบากนั้นไม่ได้เป็นตัวกีดขวางแต่มันคือบทเรียน ต่อมาก็คือคุณจะต้องนึกภาพเป้าหมาย คุณจะต้องจินตนาการว่าตัวเองนั่งอยู่ในห้องทำงานส่วนตัวที่มีชื่อของคุณเป็นเจ้าของ ทีนี้เรามาดูความหมายของการกินกบกันดีกว่า การกินกบเนี่ยหมายถึงการที่มีทัศนคติในด้านบวก และก็ทำงานที่ยากที่สุดก่อนเป็นลำดับแรก เพราะคุณไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณจึงจำเป็นที่ต้อง ฝึกผัดวันประกันพรุ่งอย่างสร้างสรรค์ ต้องเลื่อนทำในสิ่งที่ให้ผลลัพธ์น้อยก่อน จงแบ่งงานใหญ่ออกเป็นทีละส่วนทีละส่วน แล้วก็ค่อยๆทำทีละอย่าง ทำงานด้วยความกระตือรือร้น รู้ว่าอะไรควรทำก่อนหลัง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณต้องจำเพื่อให้งานธุรกิจและชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ นี่คือการเรียนรู้ที่จะกินกบตัวนั้นก่อนในทุกๆวัน สาระสำคัญของหนังสือเล่มนี้ก็คือ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะควบคุมชีวิตของตัวคุณเอง คุณก็จงเปลี่ยนวิธีการทำงาน การลงมือทำมันเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จได้ คนที่ทำสิ่งที่แตกต่างได้ดีกว่า เป็นเพราะเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง การกินกบก็หมายถึง คุณจะต้องระบุงานชิ้นสำคัญที่สุดก่อน แล้วก็จัดการทำด้วยใจที่จดจ่อและก็แน่วแน่ จนกระทั่งงานนั้นสำเร็จเสร็จเรียบร้อย เริ่มลงมือทำงานที่สำคัญที่สุดก่อน ความสามารถในการจดจ่ออยู่กับงานที่สำคัญที่สุด มันจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จของคุณได้ คนที่ล้มเหลวก็เป็นเพราะว่าเป้าหมายของเขาไม่ชัดเจนพอ สุดยอดกฎแห่งความสำเร็จก็คือการคิด และก็จดเป้าหมายของคุณลงบนกระดาษ ทุกๆคืนก่อนนอนจงเขียนรายการสิ่งที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จของวันถัดไป ไม่ว่าจะเป็นรายการหลักรายการรอง ก็ต้องลิสต์ออกมาเป็นรายเดือนรายสัปดาห์และก็เป็นประจำวัน และสุดท้ายระบุทักษะหนึ่งอย่าง ถ้าคุณพัฒนาแล้วมันจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณ